วางสายก่อนวางสายก่อน
เอาวางสายก่อน เอาวางสายวางสาย
เออ
เอาวางสายเหรอแล้วมาวางสายแบบนี้เหรอ วางยัง
เนี่ย
ฮะ
เอ๊ะ
วางแล้วเหรอ อ้าว
พูดเรียกป้าเจี๊ยบก่อนอาจารย์อ่ะพูด
เลม่าครับ
จูบด้วย
จูบใหญ่เลยพูด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหนอะมองไม่เห็นอะ
ไม่รู้ตรงไหนก็ไม่รู้
รูปกล้อง
ไม่เห็นเหรอไม่มี
รูปกล้องเหรออ่ะอ่ะ
จะมีเป็นกล้องวิดีโอกับโทรศัพท์
อ่ะอ่ะเอาพูดไปสิอ่ะ
เลม่า
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับก่อน
อ้าวไม่คุยเหรอ
เลม่าไม่เห็นหน้าเล
อ่ะเอาพูดเขาเอาไปแนบหูแล้ว
ม่าอยู่ไหน
อ้าวป้าเจี๊ยบไม่เห็นแล้ว
เออ เออ
ดูดิป้าเจี๊ยบน่ะ
มาเน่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 เลม่าอยู่นี่เลม่ามานี่
จ้ะ
นี่ไง
เลม่าอยู่นี่ฮัลโหล
เอาคุยกับป้าเจี๊ยบ อ่ะ
เห็นป้าเจี๊ยบยัง
ไปกด
เห็นไหมบาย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 ส่งจูบกันแล้วส่งจูบกัน
อ่ะส่งจูบ
ส่งจูบกันแล้วส่ง
กันไหนเขาจูบที่กล้องกันน่ะ
แนบหูแล้ว
ทำไมไม่คุยอ่ะป้าเจี๊ยบวางสายแล้วนะ
เลม่าครับเลม่าจุ๊บจุ๊บเลม่าจุ๊บจุ๊บ
เออ เออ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 อยู่ได้แหละอ่ะเนี่ย
อยากคุยแต่ไม่รู้จะคุยยังไงวะ
เข้าไปแนบหูอยู่อ่ะ
เลม่ากินข้าวยังมัมมัมยัง
ป้าเจี๊ยบที่มัมมัมยัง
อ่ะบ๊ายบาย
bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ป้าเจี๊ยบก่อน bye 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 bye
อ่ะไม่คุยละ
เอาจุ๊บก่อนจุ๊บ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ เอาเขาจะปีนออกเลยหมดไม่เอาก็ไม่เอาเลย
เอาวางสายยังวางสายยัง วางสายก่อน
วางสายก่อนวางสายก่อน
เอาวางสายก่อน
นะ
เอาวางสายวางสาย
เออ
เอาวางสายเหรอแล้วมาวางสายแบบนี้เหรอ วางแล้วเหรอ อ้าว
เอาคุยก่อนคุยก่อนคุยกับแม่ก่อนเดี๋ยวยายหยิบให้มันหล่นเนี่ยยายหยิบให้หล่นคุยกับแม่ก่อน
เอา
อ่ะแล้วจ้า
แม่ถามกินข้าวเยอะเปล่า ไอ้มา
กดใหญ่อะกดใหญ่อะเอา
วางไปแล้วเปล่า
กินนมกี่กล่องกินนมกี่กล่อง
กล่องเดียว
รอแต่กินข้าวเยอะหรอ
เออกินกระจุกกระจิก
เอารับสายหน่อยรับสาย
เอาคุยด้วยคุยด้วยเลยแม่คุยดิแม่ถามอ่ะ
รับสายหน่อยอะ
ตอนตื่นไม่ไอ
ฮะ
ไม่เป็นไรหรอกตอนตื่นไม่ไอเลยใช่ไหมแม่
ไม่เอา
เปล่าไอตอนนอนแล้วกดอะไรนักหนาคุยสิเนี่ยคุยฮัลโหลฮัลโหลดิ แม่อยู่ไหนแล้วเอา คุยสิ
เลม่าคิดถึงหมา
เอ๊ะ
คิดดิ
เอาแนบหูอะอ่ะคุยกับแม่เอา
อ่ะพูดด้วยพูดด้วย
เลม่า
อ่ะแล้วไม่พูดล่ะ ฮะ
คิดถึงเรม่าที่สุดเลย
ฮัลโหลกับแม่มาก่อน
วันนี้นาน่าพาไปเที่ยวเปล่า
ไปทำอะไรมาบ้างไหน เรม่า
เรม่าไปทำอะไรมาบ้าง
อ่ะคุยคุยคุยแม่รอฟังอยู่
เรม่าเรม่าจ๋าจ๋าเรม่าจ๋าจ๋า โอเคบ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อน อะไรมาวาง วาง <laughs> เรม่าวางเรม่าจะวางเอาวางวางวางสายวางสาย เอาวางสายวางสาย วางเงี้ยเหรอ วางสายเงี้ยเหรอเรม่า อ่ะวางสายวางสาย เออเออวางสายป่ะ วางยัง <laughs> วางไปแล้ว bye bye เลย bye bye
ไม่แอ้ก็วางไปแล้ว
bye <laughs> bye ส่งจูบด้วย เออ <laughs> เอาวางวางสายวางสาย วางงั้นเหรอ อืมอ๋อวางสายโอเค